ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
เคยเปิดดู fact sheet ของกองทุนรวมแล้วรู้สึก มึนๆกันไหมครับ ตัวเลขเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาลองแกะกันดูทีละส่วนนะครับ โดยใช้ fact sheet ของกองทุน ABSM Small Mid Cap นี่แหละ เป็นตัวอย่างให้เราเข้าใจง่ายๆ ไปด้วยกันเลย คือต้องบอกว่า Fact Sheet เนี่ยนะครับ มันเหมือนเป็นบัตรประชาชนของกองทุนเลย ข้อมูลสำคัญสำคัญทุกอย่างที่ต้องรู้เนี่ยถูกรวมไว้ในนี้หมดแล้วสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้จักกองทุนที่เราสนใจให้ดีจริง ๆ แต่ปัญหาคือพอเปิดมาเจอข้อมูลกับตัวเลขเยอะแยะไปหมดแบบนี้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า แล้วจะเริ่มดูตรงไหนก่อนดีแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้เรามาค่อยๆ แกะรอยข้อมูลพวกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เอาล่ะครับ เริ่มแรกสุดเลยเรามาทำความรู้จักตัวตนเบื้องต้นของกองทุนนี้กันก่อน ว่าจริง ๆ แล้ว ABSM เนี่ยเขาเป็นกองทุนประเภทไหนกันแน่ โอเค จากข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ชัดเจนเลยว่า ABSM คือกองทุนหุ้น หรือ Equity Fund ที่ลงทุนในหุ้นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยจะเน้นไปที่หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือที่เราเรียกกันว่า small mid cap และอีกจุดที่น่าสนใจมากก็คือ เขาไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะครับ หมายความว่ากำไรทั้งหมดที่ทำได้ จะถูกเอากลับไปลงทุนต่อทันที เพื่อให้เงินของเรามันโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ พอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใครคำถามต่อมาก็คือ แล้วกองทุนนี้เขามีวิธีการหรือมีกลยุทธ์สร้างผลตอบแทนให้เรายังไง ไปดูกันต่อเลยครับ ตัวเลขแรกเลยที่ต้องโฟกัสก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นเมื่อกี้มันก็คือกฎเหล็กของกองทุนนี้เลยครับ คือเขามีนโยบายว่า โดยเฉลี่ยแล้วจะต้องลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของกองทุนอยู่ตลอดเวลา เป็นการย้ำให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับว่า นี่คือกองทุนสายหุ้นเต็มตัวจริง ๆ แล้วไอ้คำว่าหุ้นขนาดกลางเล็กที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาใช้อะไรวัดกันคำตอบก็คือ Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดของบริษัทนั่นเองครับ ซึ่งกองทุนนี้เขาก็วางกรอบของตัวเองไว้ชัดเจนเลยว่าจะลงทุนในบริษัทที่มีมูลค่าไม่เกิน แปดหมื่น ล้านบาท เหมือนเป็นกติกาในการคัดเลือกหุ้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตของเขานั่นเองครับ รู้จักตัวตน รู้กลยุทธ์ไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้ที่สุด นั่นก็คือ แล้วผลงานที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง เราจะไปดูผลการดำเนินงานย้อนหลัง เทียบกับตัววัดผลกันครับ โอ้โห พอมาดูผลงานรายปีนี่เห็นภาพชัดเลย ดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิครับ ผลตอบแทนบวกไป สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งตอนนั้นคือชนะทั้งดัชนี เซ็ต ที อาร์ ไอ ที่เป็นตัวเทียบวัด แล้วก็ชนะค่าเฉลี่ยของกองทุนอื่น ๆ ในกลุ่มเดียวกันแบบขาดลอยเลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีบางปีที่ผลงานก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก ซึ่งมันก็โชว์ให้เห็นถึงความผันผวนที่เป็นธรรมชาติของกองทุนหุ้นนั่นแหละครับ ทีนี้ถ้าลองมาดูผลตอบแทนในอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าในภาพระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเราลองมองภาพยาวๆแบบ ห้า ปี กองทุนนี้ก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวกได้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกันย้ำเตือนเราอีกครั้งว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยควรมองกันยาวๆครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาแอบส่องกันหน่อยดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วเงินที่เราลงไปเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาเอาไปซื้อสินทรัพย์อะไรเก็บไว้บ้าง พอเจาะลึกลงไปดูในพอร์ต เราจะเห็นเลยว่าเขามีการกระจายการลงทุนไปในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเลย โดยให้น้ำหนักกับกลุ่มพาณิชย์หรือ commerce เยอะที่สุด ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะสะท้อนมุมมองของผู้จัดการกองทุนนะครับว่าเขาอาจจะมองว่ากลุ่มนี้น่าจะมีโอกาสเติบโตสูงในอนาคต และนี่ก็คือหน้าตาของหุ้น ห้า ตัวแรกที่กองทุนถือในสัดส่วนที่เยอะที่สุดครับ พอเราได้เห็นชื่อบริษัทแบบนี้ มันก็ทำให้เราพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าสไตล์การลงทุนของกองทุนนี้น่าจะเป็นแบบไหน ลองดูกันนะครับว่ามีบริษัทไหนที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยกันบ้าง มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วล่ะครับ แต่บอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆเลย นั่นจะคือเรื่องของค่าใช้จ่ายและความเสี่ยง สองเรื่องนี้เป็นอะไรที่เราต้องพิจารณาให้รอบคอบสุดๆ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนเลยครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนี้ต้องให้ความสำคัญเลยนะครับ เพราะมันคือต้นทุนที่จะส่งผลโดยตรงกับผลตอบแทนของเราเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าค่าใช้จ่ายพวกนี้มันจะถูกหักออกจากมูลค่ากองทุนของเราไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นยิ่งค่าใช้จ่ายโดยรวมมันต่ำเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลดีกับเงินในกระเป๋าเรามากขึ้นเท่านั้นครับ ก็แน่นอนครับ พอเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นเป็นหลักแบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่จะถูกจัดอยู่ในระดับความเสี่ยงสูง แต่คำว่าเสี่ยงสูงเนี่ยมันสูงแค่ไหนกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นกันครับ แล้วคำว่าเสี่ยงสูงที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ลองดูตัวเลขนี้ครับ ติดลบ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้แหละครับ คือค่าที่เรียกว่า maximum drawdown พูดง่ายๆก็คือในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา มันเคยมีช่วงที่มูลค่ากองทุนลดลง จากจุดสูงสุดลงไปถึงจุดต่ำสุด มาถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือภาพที่ชัดที่สุดของคำว่าความเสี่ยงแล้วล่ะครับ และเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองเลยว่า เรายอมรับความผันผวนระดับนี้ได้หรือเปล่า อีกค่าหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ Sharpe Ratio ครับ ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัววัดความคุ้มค่า ว่าผลตอบแทนที่ทำได้เนี่ยมันคุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องเจอไหม ปกติแล้วยิ่งสูงยิ่งดีครับ การที่ค่านี้มันติดลบก็อาจจะแปลว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนที่กองทุนทำได้ มันยังไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยงที่ต้องแบกรับเท่าไหร่นัก เอาละครับ เราได้ลองแกะข้อมูลสำคัญสำคัญใน Fact Sheet กันมาครบทุกส่วนแล้ว ตั้งแต่กลยุทธ์ ผลงาน ความเสี่ยง ไปจนถึงค่าใช้จ่าย คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันดูก็คือ จากข้อมูลทั้งหมดที่เห็นมาเนี่ย คิดว่าส่วนไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับเป้าหมายการลงทุนของตัวเราเอง ก็หวังว่าการเจาะลึกในวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้ทุกคนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ